พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ฉันจะพิสูจน์ว่าฉันจะทำสัญญานี้ตลอดชีวิตของฉันกับคุณ เวยอี้ อืม อืม ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป มีบางเหตุผลบอกฉันว่าเธอไม่ใช่คู่ครองที่เหมาะสม ฉันอาจจะเลือกที่จะทิ้งเธอ หรือเลิกรากับเธอไปเลยก็ได้ แต่น่าเสียดายที่ความปรารถนาของฉัน ไม่สามารถลบความรู้สึกที่ฉันมีต่อเธอได้ อืม ถึงแม้ตัวตนของเธอยังไม่ผ่านการยืนยัน ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ฉันก็ไม่สามารถหลอกตัวเองได้ ไม่ว่าฉันจะลองไม่ว่าฉันจะระวังตัวแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายฉันก็ยังตกหลุมรักเธออยู่ดี เมื่อความรู้สึกพึงพอใจเริ่มก่อตัวขึ้น การเลิกราก็กลายเป็นความเจ็บปวด ฉันไม่สามารถยับยั้งความปรารถนาที่อยากจะใกล้ชิดกับเธอได้ อยากจะ ใกล้ชิดกับเธอให้มากกว่านี้ ดูเหมือนบางอย่างภายในใจของฉันถูกหลอมละลาย เช้าวันถัดไป ฉันไม่คาดคิดว่านี่จะเป็นครั้งแรกในชาตินี้ รินตู้ ฉันชอบเธอ ฉันรักเธอ เฮ้ย น่าอายจัง ตื่นเร็วจังเลย ยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่เหรอ คิดถึงบ้าบอน่ะสิ คนลามก คืด อืด อืด ใครติดต่อมาแต่เช้า บุคคลที่ไม่รู้จัก ฉันคือน้าหูหวูเอง วันนี้พวกเราไปกราบไหว้แม่เธอด้วยกันนะ น้าหูหวูเหรอ ก่อนหน้านั้นเราตามหาเธอไปทั่วทุกที่ก็ไม่พบ แต่ตอนนี้เธอกลับติดต่อมาหาฉันเอง สุสานแถบชานเมือง ขอโทษนะ มอนรี่ โอ้โหเพื่อนร่วมงานของมอนรี่ ในช่วงเวลาที่เธอป่วยหนักอย่างมาก ฉันควรจะอยู่ข้างๆดูแลเธอ แต่เมืองที่ผู้กำกับส่งฉันไปทำธุรกิจนอกเมืองเป็นเวลาสองเดือน ที่น่าแปลกก็คือเมื่อฉันกลับมาและขอดูประวัติการรักษาทั้งหมดของแม่เธอ ฉันกลับถูกไล่ออกอย่างไร้เหตุผลทันที นะอยู่คะตลอดหลายปีที่ผ่านมาคุณไปอยู่ที่ไหนมาคะ หลังจากที่ฉันถูกไล่ออกแล้วสามีของฉันก็ได้ตกงานกระทันหันไม่มีบริษัทใดในเมืองหลวงอยากจ้างพวกเรา มีคนต้องการให้พวกเราออกจากเมืองนี้พวกเราถึงขนาดโดนขู่ฆ่าดังนั้นเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปอยู่เมืองแถวชายฝั่งทะเล เท่าที่ฉันจำความได้หูหวูเป็นผู้หญิงที่สวยและฉลาดรู้จักดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แต่ตอนนี้เธอดูแก่ลงมากในเวลาเพียงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เธอน่าจะลำบากและกังวล ตอนนี้เธอเป็นคุณนายหลินแล้ว ดูเหมือนมันจะเป็นโชคชะตา ในเมื่อเป็นแบบนี้ต่อให้ฉันต้องตายฉันจะบอกเรื่องที่ฉันรู้ทั้งหมด คุณทีน่าคุณใช้คำว่าตายงั้นเหรอคะ หรือว่า เหวยอี้ฟังนะ แม่เธออาจจะไม่ตายเพราะมะเร็งตับ คุณหู คุณต้องการจะบอกอะไรคะ ตอนที่แม่เธอถูกวินิจฉัยครั้งแรกยังพบว่าเป็นระยะแรกอยู่ถ้ารักษาและดูแลตัวเองให้ดีๆอัตราการหายก็ยังคงสูง แม่เธอเองอ่ะเป็นแพทย์และเธอก็ไม่ได้ดูกังวลมากเธอถึงขนาดทำแผนรักษาล่วงหน้า จริงด้วยค่ะ ในเวลานั้นแม่เธอยังปลอบใจพวกเราและยังพูดว่าเมื่อเธอรักษาหายแล้วพวกเราทั้งครอบครัวจะไปเที่ยวด้วยกัน แต่น่าเสียดายที่ไม่นานหลังจากนั้นอาการของแม่ก็กลับควบคุมไม่ได้และสุดท้าย เหวยอี้ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่นักสืบและหาความจริงด้วยตนเองไม่ได้ แต่ฉันรับรู้ได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสงสัยจากความรู้ทางวิชาชีพและลางสังหรณ์ของฉัน ภาพนี้เธอคงยังไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือ ตับมนุษย์ ใช่แล้วมันคือตับแม่ของเธอ มีส่วนหนึ่งที่ถูกกลืนกินไป อะไรนะ เธอรู้ไหมการจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของตับในสองรูปนี้ใช้เวลาเท่าไหร่สองเดือนหนึ่งเดือนครึ่งเดือนหรือจะแค่หนึ่งสัปดาห์ เพียงแค่วันเดียว แค่วันเดียวก็เหวยอี้ เหวยอี้ฉันมั่นใจว่าต่อให้อาการแย่ลงก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้ได้ในเวลาเพียงแค่หนึ่งวันดังนั้นฉันสงสัยว่ามีคนทำบางอย่างกับร่างกายของแม่เธอเช่น การทดลองไวรัส การทดลองไวรัสนี่มันเป็นไปได้จริงๆหรอคะ แต่ฉันจำได้ว่าหมอที่ดูแลแม่คุณลุงหยางตอนนั้นให้ฉันน่ะมาดูภาพคนละภาพกับภาพนี้หยางจิ๋วเธอได้ลองสืบสวนเขาหรือยัง ลองแล้วค่ะเขาอพยพออกจากประเทศไปเมื่อสองปีที่แล้วเรื่องหัวใจวายเสียชีวิตเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา เพราะฉันสงสัยว่าเฮอร์ปี้เซอร์และลูกสาวของเธออาจจะติดสินบนกับลุงหยางและจงใจปิดบังบางอย่างเกี่ยวกับโรคของแม่ แต่จากการสืบสวนพบว่าทุกอย่างปกติ ไอ้หยางหลอกเราทุกคนแต่เขาก็ถูกขู่ด้วยเหมือนกัน วันก่อนที่เขาจะจากไปเขาโทรหาฉัน ในสายสนทนาเขาหายใจอ่อนแรงเราบอกว่าเขาไม่เหลือเวลามากพอและต้องการขอโทษฉันกับมอลลี่ การโทรนั้นใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่จะมีบางคนตั้งใจวางสาย สวัสดีหยางหยาง ต่อมาเมื่อฉันกลับเมืองมาเยี่ยมครอบครัว ฉันก็ไปที่บ้านของหยาง ที่ใต้กระถางต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งฉันเจอรูปที่ถูกตัดจากฟิล์มเอ็กซเรย์ซึ่งมันเป็นรูปตับของแม่ของเธอ ตับของมอลลี่เหมือนถูกนำออกมาและทำการปลูกถ่ายไวรัสสำหรับการทดลองไว้แล้วนำกลับไปในร่างกายของเธออีกครั้ง ดูเหมือนว่าเบื้องหลังการตายของแม่ฉันจะมีเงื่อนงำ ต้องมีใครสักคนเป็นคนจัดฉากอยู่เบื้องหลัง และพวกเขาต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อปกปิดความผิด ขอบคุณที่บอกเรื่องราวมากมายให้ฉันในวันนี้ รักษาตัวดีๆ ถ้าหากคุณต้องการอะไรก็บอกฉันได้เสมอ ส่วนที่เหลือฉันจะจัดการเอง คุณนายคะ จากการที่พวกเราตามสืบริมชายหาดจิ้งหนานผู้อำนวยการคนเก่าที่ไล่คุณหูหวูออกเมื่อหลายปีก่อนได้หายตัวไปไม่นานหลังจากที่คุณมอนรี่เสียชีวิต ครอบครัวของเขาบอกว่าจิ้งหนานได้ร่วมงานทางศาสนาที่ต่างประเทศคนเดียวก่อนที่เขาจะหายตัวไปซึ่งดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับสมาคมเจเนซิส ฉันเคยเห็นข้อมูลนี้มาบ้างจากวิทยาลัยเกตมังกร สมาคมเจเนซิสเป็นองค์กรทางศาสนาที่สนับสนุนระบบโลกใหม่โดยเน้นไปที่หลักคำสอนและพิธีกรรม มีข่าวว่าสมาคมเจเนซิสชอบพัฒนาความสัมพันธ์ในวงการแฟชั่นและอุตสาหกรรมบันเทิงโดยใช้การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์เพื่อสร้างมิตรภาพกับบุคคลที่มีอิทธิพล และด้วยเหตุผลนี้พวกเขาสามารถควบคุมด้านการเงิน การเมือง การทหาร และวงการบันเทิงของอำนาจใหญ่ๆต่างๆนานาในโลกได้ ยังมีเคสที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบเชื้อไวรัสที่เกี่ยวข้องกับสมาคมเจเนซิสอีกด้วย จะเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่ของฉัน เป็นไปได้อย่างมากค่ะ กิจกรรมของสมาคมเจเนซิสเป็นความลับมาก มันยากมากที่จะค้นหาว่าพวกเขาแทรกซึมเข้ามาในประเทศห่างหวางทางไหน เพื่อเข้าร่วมองค์กรเจเนซิสมันจะต้องสร้างชื่อในวงการแฟชั่นและบันเทิงเพื่อดึงดูดความสนใจของนักบวช เธอจะเก็บเรื่องเกี่ยวกับแม่ของฉันเป็นความลับจากหลินตู้ได้หรือเปล่า คุณนาย คุณรู้ว่าฉันรายงานทุกอย่างให้คุณหลินทราบหรอคะ ฉันรู้ค่ะ แต่ฉันก็รู้ว่าเธอช่วยฉันได้มาก ฉันเลยไม่ได้สนใจเรื่องนั้น แต่เรื่องแม่ของฉันมันซับซ้อนมากเกินไป ฉันไม่อยากให้หลินตู้และตระกูลหลินมาเดือดร้อนด้วย ฉันไม่อยากให้หลินตู้ต้องขัดแย้งกับกลุ่มอิทธิพลเพื่อฉันอีก ฉันเดาว่าเขาคงเคยถูกปฏิเสธคำเชิญจากองค์กรเจเนซิสมาแล้ว เขาสูญเสียพ่อตั้งแต่เด็ก และเขานำตระกูลหลินมาสูงได้ถึงขนาดนี้ เขาคงต้องผ่านเรื่องเจ็บปวดมามากมาย ฉันไม่อยากจะปล่อยให้เขาและตระกูลหลินมาเสี่ยงได้ ฉันจะรับผิดชอบเรื่องของฉันด้วยตัวของฉันเอง เกตมังกรย่อมมีวิธีของตัวเอง แต่ไม่ต้องกังวล ฉันไม่ได้ปิดบังมันไปตลอด เมื่อสิ่งต่างๆเริ่มคลี่คลาย ฉันจะสารภาพความจริงกับเรนตู้ คุณนาย คุณต้องการเพียงความยุติธรรมให้คุณมันลี่หรือ คุณต้องการเปิดเผยความเน่าเฟะของทั้งวงการ ฉันเป็นคนของเกตมังกร ถึงฉันยังไม่ได้อยู่ในกองกำลังของทางกฎหมาย แต่ฉันไม่เคยลืมแสงไฟแห่งความยุติธรรม ฉันบอกได้เพียงแค่ ฉันมีความหวังที่ดีที่สุด และการเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ฉันพยายามสุดความสามารถ คุณนาย ฉันเข้าใจแล้วค่ะ แต่ได้โปรดอนุญาตให้ฉันได้ช่วยเหลือคุณต่อไป เส้นทางนี้มันอันตรายมาก ขอบใจมาก แม่คะเห็นได้ไหมคะ ลูกได้เจอคนที่น่ารักมากเลยค่ะ โปรดให้ความแข็งแกร่งหนู เพื่อให้หนูทวงความยุติธรรมให้กับแม่ด้วยนะคะ ความสำคัญสูงสุดลำดับถัดไป คือการทำให้งานแฟชั่นและบันเทิงของฉันติดตามสมาคมเจเนซิส หลักฐานการลอกเลียนแบบของเมเรโต้นั้นแน่นหนามาก และยังเป็นการเปิดเผยเรื่องการฆาตกรรมเมื่อสามปีที่แล้วด้วย เจ้าวันตงกับเซนเยจะเข้าฟังคำตัดสินในเดือนหน้า ราคาหุ้นของเมเลโต้ร่วง พร้อมกับการขาดทุนมูลค่าการตลาดกว่าหมื่นล้าน ยากที่พวกเขาจะฟื้นตัวกลับมาได้ หลังจากที่ล้างมลทินให้ตัวเองแล้ว จูเชียนเออร์ยังดำรงตำแหน่งผู้กำกับแฟชั่นของการบิน แต่เขาจะแถลงข่าวว่าเขาเริ่มผันตัวเองไปทำงานเบื้องหลัง เขาตกลงกับเหวยอี้ที่จะร่วมงานและสร้างแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่าซีโร่ การทำงานเป็นไปตามลำดับ สตูดิโอซีโร่ สวัสดีครับ นี่คือสตูดิโอซีโร่หรือเปล่าครับ ขออภัยค่ะท่าน แต่เรายังไม่เปิดบริการในขณะนี้ กรุณาเดินชมสิ่งต่างๆในบริเวณนี้ก่อนนะคะ อืม